สวัสดีค่ะท่านผู้ชม สวัสดีเด้อจ้า
Mamma,
Det här är Burger King.
จ้า
mamma, det är mig.
ซื้อเอ่อเบอร์เกอร์คิงมาจ้าลีนาก็จะง้อแง่จักหน่อยเพราะว่าลีนาอยากเล่นเนาะจ้ะเนาะแม่ตายบอกว่าเขากินเขาก่อนแล้วจังเล่นเขาก็จะแถมสมุดให้ด้วย
Book. En bok.
อันนี้เป็น ซี่เมลู ซี่ก็แปลว่าเย็บ
Nej, inte
Jag kan ser, mamma. Jag kan ser.
อ๋อ นี่ไง เย็บผ้าอะไรอย่างเงี้ย
Mamma, jag kan ser.
โอเค มัน จะเป็นนิทานเนาะจ้ะเดี๋ยวแม่ไต
Nej, nej, jag
Ser.
จะอ่านให้ลูก
inte.
ถ้าเขาเลือกของเล่นเขาก็จะบ่ได้สมุดเนาะจ้ะแม่ไตบ่เลือกของเล่นให้ลูกแต่แม่ไตเลือกสมุดให้ลูกจ้า
Här.
แม่ไตกินน้ำลูกกะเล็กหน่อยก็ได้น้ำ
Det var
ผลไม้เนาะจ้ะเนาะซื้อมากินน้ำกันจ้ะพี่น้องหนูบ่นั่งกินอยู่ในร้านเพราะว่าคนก็หลายแล้วก็เอ่อเขาก็มีเด็กน้อยนำเนาะจ้ะเนาะแล้วก็มันก็จะได้ล้างมืออย่างจังซี่นำเนาะจ้ะที่บ้านจังซี่นะคนหลายแต่เด็กน้อยเขาจะแบบงอแงเพราะว่าแต่เด็กน้อยล่ะพี่น้อง
Mamma, titta!
เขาก็อยากกินแบบสบายๆที่บ้านเราเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ
Titta, tjuven skutar.
ทำไมตายจะอุ่นนิดหน่อย
Nej, titta.
หาที่อุ่นก่อนนะคะดูเด็กๆไปก่อนก็จ้าเนี่ยหาแล้วอุ่นก่อน
Inte din. Det är min.
Det är min där.
อ๋อเปิดกินเลยลูกลองเปิดดูดิ
Va? Mamma,
อืม
här är din.
อืม
En surgrå. Titta.
Nej, nej, titta. Vad är din?
แม่ต่ายจะอุ่นก่อนเนาะจ้ะ
Mm.
อันนี้เขาก็ได้ออกกำลังกายอยู่ได้พี่น้องเพราะว่าแม่ต่ายเดินเอาไง
Det var gott.
เดินไปห่างเอา ตอนไปตอนกลับยังสี่ก็สามารถเอาออกกำลังกายเสมอจ้ะพี่น้อง บ่แม่นแต่หนูล่ะลูกพร้อมละจ้ะขึ้นเนินขึ้นหยัง แขนขาจะได้แข็งแรง อุ่นแป๊บนึงลูก
Du äta.
อืม
Ni backar titta min bok.
Titta mamma!
มามาทิต
Det är tjuvens äventyr.
อืม
Det var inte bra. Mamma, det är tjuvens äventyr.
อะไรลูก อืม
Det var inte bra.
อืม
Titta, kolla, titta.
อ๋อ
Det var så jättearg.
Alldeles strax.
Där mamma, titta. Och de var jättearg tandperson.
เอ้า
Titta, kolla.
แม่นวินอ่านหนังสือให้ท่านผู้ชมแล้วเว้านำท่านผู้ชมแล้ว
Mamma, titta.
แม่ตายเอานี่มานำ ketchup
Det är tjuven.
เอาไว้ พก
Det var
Ni har det.
ไปนำพี่น้องไปใส่มาใส่มันได้ง่าย
jättearg. Det var inte bra. Och men nu ska vi inte stanna.
โอ้ อุ้ย
Här, det.
กล้องอันนี้ตกลง ใส่ขา
Vart är så bra, mamma?
Här. Likt sträng, likt sträng. Här. Tjuven där.
Där. Det ser.
Så ska vi slå ihop eh, boken först.
Okej.
Vänta, vänta. Slå ihop boken. Kan jag få boken först?
Okej.
เอาสมุดมาให้แม่ลูก
Här mamma.
เดี๋ยวค่อยดู เดี๋ยวค่อยอ่าน ทำทีละอย่างลูก
Mamma.
Ta det lugnt. Du ser, ni har dricka där va? Bra. แม่วินเอาแฮมเบอร์เกอร์ dressing ด้วยไหม
Ja.
โอเค เดี๋ยวแม่ไต้จะก้มเอาเนาะจ้ะพี่น้อง เพราะว่าธนูแงน
Du glömde ditt ketchup och mustard.
มามามี ketchup อยู่ลูก แม่เจ้าลืม ketchup อันซอสมะเขือเทศบอกว่าซันลูกบอก
Nej, det är min. Det är min Melvins.
Nej, det är min.
นี่ของเมนวิลีน่า
Nej, det är Ninnis.
อ่ะแบ่งกัน
Kan jag sätta en?
เอาเลส vänta ก่อนนะลูก
En till.
Mamma,
ยอ
tandperson också hungrig. Smaka så här.
โอ้ยแม่นวินบอกว่า
Smaka.
ท่านผู้ชมอกโซหึงเรียกว่าซั่นแม่นบอกว่า แม่ท่านผู้ชมเพิ่นก็หิวข้าวนำโอ้ยบักหลาจังแม่นฮู้จักความพี่น้อง
Mamma, titta! En klocka där timmar.
ครับท่านผู้ชมหิวด้วย
Med.
แบ่งให้ท่านผู้ชมกิน นำ
Mamma, kan du få en hamburgare?
มาเด้อจ้ะพี่น้องค่ะ
Kan, kan du få hamburgare, mamma? Kan du få hamburgare?
Kan jag få hamburger?
Kan du få hamburgare?
อืมเดี๋ยวแม่ตัดให้ลูก นี่นะ
Mm.
นี่นะจุดๆมันมีอันนี้อยู่
Det, det.
นี่ ให้เขา
Akta sig.
เริ่มกินนะที่ละครึ่งพี่น้อง แบ่งกันก่อน
En, två, tre. Jag kan en, två, tre, fyra. Kan du få hamburgardressing?
Om du väntar lite.
Tam, tam person, Burger King, man, det var här också snäll.
อืมแม่นวินบอกว่า
Kan du se Nina hjälpa dig, Nina?
โอ้ยแม่ <laughs> จะทำท่านบ่นี่ แม่นวินกับเว้าให้ท่านผู้ชมฟังเดี๋ยวนี้แม่นวินเว้าเป็นเรื่องได้แล้วเด้อพี่น้องอ่ะแต่บีบเอาลูก แม่วินบอกว่าท่านผู้ชมร้าน
Min juice.
พนักงานขายของ นี่ลูก varsågod ได้ ketchup ได้ juice เอ่อพนักงานอยู่ร้านอันเบอร์เกอร์คิงเขา snäll เด้อว่าซั่นแม่นวินบอกท่านผู้ชมฟังแล้วก็แม่นวินก็เอิ้นท่านผู้ชมมากินนำเนาะจ้ะเนาะ
Mamma, det var klocka där timmar.
โอ้ยเนาะ
Oj. Mamma, kan du få ett papper? Tack, tack.
Hej mamma.
Varsågod.
Inte också glöm dig.
Kan du få papper?
แม่หนูขอกระดาษหน่อยลีน่าบอก Varsågod. เอาหนูก็วางไว้นี่ไงลูก Lägg den där så ochแม่วินockså lägg den här อืม så อันนี้เปื้อนก็ ขยับไปวางด้านนู่นลูก
Mamma, titta.
อืมลีน่าเก่งว่า duktigt ลีน่า duktigt นะลูก så แม่วินockså แม่วินหิวข้าวแล้วพี่น้อง
Kolla mig, kolla.
Mm.
Mamma, vi har någon vaccin.
อื ม
Jag vill också smaka den.
มันเป็นน้ำโลกาลูก
Mamma, mera ketchup.
Jag är en guy.
อืม Varsågod.
Mer köttet.
Du har här. อันนี้แฮมเบอร์เกอร์ dressing แม่นวินเขาชอบนะจ๊ะเนาะเขาซื้อเอาอันนี้มันก็กินเอ่อได้บ่อยครั้งเนาะจ๊ะ
Här, mamma.
ก็เลยให้ทำดิกันวางไว้นี่เลยลูกไอ้กดแซ่บปะแซ่บอยู่จ้าแซ่บอยู่จ้าลีน่าเบาดูลูก Kan du säga ลูกแซ่บอยู่
Samma.
อืมเมนวิน är det gott?
Ja.
แซ่บอยู่ครับ
Du kan.
อืม
Ta äta hamburger.
อืมลีน่าก็จะเอาให้ท่านผู้ชมกินน้ำ
Oj. Mera hamburger.
อืม
Kan jag få en hamburger?
อืมแมนวินหิวข้าวพี่น้องลูกหลานกำลังเป็นบ่าว
Mera hamburger dressing, tack.
กำลังเจริญเติบโต ซื้อมากินอยู่บ้านนะพี่น้อง
Mamma, mera hamburger dressing, tack.
Bara.
อืมสปอร์ตลาบาซาลินะว่าเอ่อเอาเก็บไว้
Inte äta upp Nini.
<laughs> บอกอายอย่ากินหมดเด้อว่าซั่นเอาไว้
Mamma,
กินบ่อยหลายครั้งยอง
it's straight to S.
Ska mamma hämta mera ketchup till dig? เดี๋ยวเอาเป็นขวดเนาะลูกเนาะ
Mamma, he's straight to S.
ยอมแมน วิน
I straight S. I eat the F. I don't like. Hey.
Mamma, vi har vita suppe.
Okay,
เอาลูก
Mamma, run away, uh, flying safety.
โอ้ย
Mamma,
เดี๋ยว
the L M N O P on the Olympo.
อ่าฮะ
Mamma.
Ja.
Och du... Och du okej sen. Och du smash the end.
อืม
Och du
ฮุปเปอร์จ้ะ
and fly away to safety.
อืม
Mamma,
อืม
uh, fly away to safety.
อืม อืมแม่ไตก็จะตัดเอา
Mm.
ซื้อมากินบ้านอร่อย
Ja!
แล้วก็รีแลกซ์บ่ต้องสเตรสซะบ่ค่อยมักเท่าใดสเตรสซะแบบแบบว่าแบบยามกินข้าวเร่งรีบจั่งซี้นะอืมแล้วอีกเหรอไอ้ลูกมัม
Mer hamburger.
Min hamburger.
อืม
Mamma, papper lägga där.
อะไรเมนวิน
Min hamburger.
Papper lägga där.
พับไปอะไร
Åtta fingrar, mamma.
อืม
Åtta fingrar.
Det ska jag. Tack för du tänker på mig. ลูกก็บอกว่าแม่ระวังนิ้วมือเด้อ
Mamma, jag har den här. Jag hämtar skruvgaffel, mamma, tack. Kan du hämta skruvgaffel?
อ๋อใส่แม่เอาสอนพี่น้อง
Nej. Lite jag, kolla mig.
บ่เป็นหยังลูกก็จะบ่ต้องลุกขึ้นยากเนาะจ้ะฮะ
Tack, tack.
Varsågod แม่นวิ่งขยับไปนั่งดีๆลูกโอลีนาอกสอโอ้ยแม่ก็เลยสิโดดเดียงดังนี่ของลีนา
Mamma också den.
กินแล้วกิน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 
Mamma.
Jag äter apelsin.
Uh, can fly away to safety.
Du äter apelsin.
อืม
Oj, Mattias, det är apelsin.
เดี๋ยวเป็นซีนอยู่เสียว
Mamma, Choo star här behind the door.
ไหน
Titta!
Mamma här.
Choo star armen.
Är mamma här?
ละ
Titta! Kolla!
โอ้ยทักอะไรลูก
Titta!
บางทีแม่นวินก็หยอกแม่เด้ให้เบิ่งทางนู้นเบิ่งทางนี้จังซี่นะ
Jag ser mamma snäll dig.
อืม
Hej mamma.
ทักเลยนะ
Jag ser mamma snäll dig.
Här mamma.
เอานี่นะ
Här mamma.
ทักไม่เว้น
Tack mamma.
อ๋อ
Mamma.
อืม
Kan du äta den?
อะไรลูก
Kan du äta?
แอตตาบอด
Ja.
อ๋อลาใจมามาป้อนเหรอ
Jag peppar.
อืมอ่ะ
Ni också.
อืมเอาคนละดามฉันเอาอืม
Mamma.
อืม
Mm.
แอตกันเหมือนแบบ
The end.
Kan du dela den?
On the far way to safety.
Här mamma.
โอ้ยทักอืม
Ni ser mamma snäll dig.
รู้จักแบ่งปันนี่ของหลง
Är det så underblank?
อืม
Mm. Mm.
อร่อยไหมลูก
Mm.
อืมอืมเหลือพร้อมใต้เลย
Här mamma.
โอ้ยทักลูก
Mera mera,
ยังไงฟออะไรลูกอะไรลูก
mera hamburgare.
Mamma,
จ๋าลูก
jag gjort dig.
Förlåt.
Mamma, du kan klippa den.
Okej?
Du kan klippa saxen.
Men du har gaffel ellerลูก
Här mamma.
Nej, jag har den här klippa. Och sen mamma klippa till hamburgare.
Här.
โอ้ยทัก
Man ser mamma snäll.
คนหนึงก็บอกให้ตัดคนหนึงก็สิป้อนโอ้ยจังเป็น ฮักแม่
Bra, mamma.
Ni,
หลาย
ni ser mamma som mamma snäll dig.
แม่ก็ฮักลูกนั่นละ
Duktig mamma.
รักทุกวัน
Kanske dela den?
อื มรักทุกวันตั้งแต่อยู่ในท้องตั้งแต่แรกเกิดอืม
Titta.
อืม
Här mamma.
อืมอืม
Ni ser mamma snäll dig.
อืม เลี้ยงเองได้อพี่น้องแม่ตายเลี้ยงลูกสองคนนี่เองแม่งมาตั้งแต่แรกเกิดตั้งแต่อยู่ในท้อง ไปหาหมอเถอะ
Hej mamma.
ท้องอืมทักทัก
Mamma,
อืม
inte sportbilen, annars Melvin fara.
อืม
Annars mamma, annars mamma ledsen
อืม
och trött.
อ๋อ
Annars ont i hjärtan.
อืม
Annars trilla ner. Det var inte bra.
ไหน
Ringa till polisen,
อืม
stoppa sportbilen
อืม
och sen bara har kraschat i monster truck.
อื ม อ๋อเห รอ
Och en upp och ner, en krascha.
อืม อืม
Och sen och mamma kommer tillbaka.
อืมแม่นวินพูดถึงรถเขาขับเร็วรถรถสปอร์ตนะเขาขับเร็ว
Nej,
แม่นวินเห็นเนาะ
sen mamma så det kommer så ah,
เราไม่ไต่จับ ลูกไว้นะบ่ให้ลูกเดินข้าม
mamma ont i ryggen.
Va?
ถนน หรือว่าวิ่งจังซี่
Mamma ont i ryggen.
บางที่รถเขาขับมา
Mamma.
แล้วลูกก็เว้าให้ฟัง
Och sen var den här mamma. Här, här inte skriker.
อืม
Hej mamma.
อื
Vänta mamma, let me prova.
ม อืมลูก
Liv.
มามาห่อลูกขอบคุณมากลีน่าขอบใจจ้า
Ena söndag.
Mamma, du nu fått säger att det här när har alla regnbågsruvi.
อืมตอนแม่ใต้ท้องสิก็ไปฝากครรภ์ไปหยังสิไปเฮ็ดเองเด้อพี่น้อง
Mamma, titta. Den äter upp.
อืมมันจะทำให้เราเข้มแข็งก็ทำให้เรามีเขาเรียกว่าหยังอะเขาเรียกว่าหยังพี่น้องอืมคือจั่งความสำสำคัญนำแม่ลูกจั่งซี้น่ะแบบว่าเอ่อเขาติดเราจั่งซี้เนาะเห็นแม่เห็นแม่เว้า <coughs> เว้านำแม่เฮ็ดให้เบิ่งจั่งซี้ส่วนมากเราอยากสอนลูกเราก็ต้องเฮ็ดให้ลูกเบิ่ง
Hej mamma.
ถ้าอยากประหยัดเงินก็ต้องเฮ็ดให้ลูกเบิ่งถ้าอยากซื้อของเราก็ต้องแบบเราต้องทำให้ลูกเบิ่งน่ะพี่น้องบ่แม่นแต่แบบว่าเว้าซื่อซื่อจั่งซี้น่ะ
Kolla där.
อืม
Kolla.
แล้วเด็กน้อยเขาก็เห็นจั่งซี้น่ะ
Kolla.
อืม
Ett lappen.
อืมครอบกลาง อืม หลายแอตตาแอตตานั้นท่านผู้ชมมาลูก
Äta tomtesson, äta tomtesson färg.
อืม อืม แซ่บบ่ เนี่ยแม่กินแล้วค่ะ
Oj.
เอา เก็บขึ้นแล้วนะแล้วลูกโต
Mm.
Nej, ingen färg.
อืม
Jag gillar inte.
Nej, nej, mamma sönder.
อืม
Mamma, titta, kolla.
อืม อื ม
Nej, nej, nej.
ไหน
Mamma,
จ้ะ
titta, kolla.
อืม
Tanperson, mamma, Evelina. Titta.
Nej.
ป้ายี่สิบสองนาทีแล้ว
Kolla.
Vad säger mamma?
Vi måste säga hej då ท่านผู้ชมลูก
Hej då.
Hej då.
Hej då ค่ะท่านผู้ชม แล้วเจอกันใหม่ขอบคุณมากๆค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะจ๊ะเด้อความสุขความเจริญนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่ บ๊ายบาย Hej då hej då
Hej då.
Nej, upp.
บ๊ายบายนี่นะ
Bye
Bye.
Hej då บ๊ายบาย
bye.